สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องโรคไตในแมว ซึ่งเป็นปัญหาสุขภาพที่พบได้บ่อยในแมว โดยเฉพาะแมวที่อายุมากขึ้น หลายคนอาจยังไม่รู้ว่ามีสัญญาณและวิธีดูแลยังบ้าง มาเริ่มกันเลยครับ กับสิบเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับโรคไตในแมว เรื่องที่หนึ่งโรคไตในแมวคืออะไร โรคไตในแมวคือภาวะที่ไตของแมวเสื่อมสภาพ ไม่สามารถกรองของเสียออกจากร่างกายได้ตามปกติทำให้ของเสียสะสมและเป็นอันตรายต่อสุขภาพของแมวมากค่ะครับ เรื่องที่สองโรคนี้พบได้บ่อยในแมวสูงวัย แมวที่อายุมากกว่า เจ็ด ปีขึ้นไป มีความเสี่ยงสูงที่จะเกิดโรคไตเรื้อรัง โดยเฉพาะแมวที่อายุยืนกว่า สิบ ปีขึ้นไปครับ เรื่องที่ สาม อาการสำคัญของโรคไตในแมว สัญญาณที่บ่งบอกถึงโรคไต เช่นดื่มน้ำมากผิดปกติ ปัสสาวะบ่อย เบื่ออาหาร น้ำหนักลดลง และอาจมีอาการอาเจียนหรือท้องเสียได้ด้วยครับ เรื่องที่ สี่ การตรวจเลือดและปัสสาวะ สามารถตรวจหาโรคไตได้ การตรวจเลือดและปัสสาวะสามารถช่วยให้คุณหมอประเมินสภาพไตของแมวได้ ซึ่งเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการตรวจหาโรคไตแต่เนิ่นครับ เรื่องที่ ห้า โรคไตในแมวไม่มีวิธีรักษาให้หายขาด โรคไตเรื้อรังในแมวนั้นไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ แต่สามารถจัดการให้โรคไม่ลุกลาม และช่วยยืดอายุการใช้งานของไตได้ครับ เรื่องให้น้ำเป็นสิ่งสำคัญมาก การดื่มน้ำเพียงพอสำคัญต่อแมวที่เป็นโรคไต แมวบางตัวไม่ชอบดื่มน้ำมาก เราสามารถให้อาหารเปียกเพิ่ม หรือใช้เครื่องกรองน้ำช่วยกระตุ้นให้แมวดื่มน้ำมากขึ้นได้ เรื่องที่ เจ็ด การให้อาหารเฉพาะสำหรับโรคไต อาหารเฉพาะสำหรับแมวโรคไต มีสารอาหารที่เหมาะสม ช่วยลดปริมาณโปรตีนและฟอสฟอรัสที่ไตจะต้องกรอง ทำให้ไตทำงานหนักน้อยลง ช่วยบรรเทาอาการได้ครับ เรื่องที่ แปด การให้ยาช่วยบำรุงไต คุณหมออาจแนะนำยาช่วยบำรุงไต เช่น ยาที่ลดความดันในไต หรือยาที่ลดปริมาณฟอสฟอรัส ซึ่งช่วยให้ไตทำงานดีขึ้น และชะลอการเสื่อมของไตครับ เรื่องที่ เก้า ระวังสารพิษในสิ่งแวดล้อม การสัมผัสสารพิษ เช่น ยาฆ่าแมง ยารักษาโรค และสารเคมีต่างๆ อาจส่งผลต่อการทำงานของไต ดังนั้นควรเก็บสารอันตรายเหล่านี้ให้ห่างจากแมวครับ เรื่องที่ สิบ การพบสัตวแพทย์อย่างสม่ำเสมอ แมวที่เป็นโรคไตควรได้รับการตรวจสุขภาพอย่างสม่ำเสมอเพื่อประเมินสภาพไต รวมถึงปรับการรักษาตามสภาวะของโรค ช่วยยืดอายุและคุณภาพชีวิตของแมวได้มากครับ นี่ก็เป็น สิบ เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับโรคไตในแมวครับ หวังว่าข้อมูลนี้จะช่วยให้ทุกคนเข้าใจ และสามารถดูแลที่เรารักได้ดีขึ้น หากมีอาการผิดปกติรีบปรึกษาสัตวแพทย์นะครับ ขอบคุณที่ติดตาม แล้วเจอกันในคลิปถัดไปครับ